生け捕りにして俺の前に出すか。
สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในเกม Line Ranger ซีซั่นที่ ห้า นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ Kukku จะมารีวิวตัวนี้นั่นเอง นี่เลย ตัวใหม่นะคะที่มาพร้อมกับโคลาโบประจำเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ก็คือแก๊งยากุซ่าซีโร่นั่นเองสำหรับตัวนี้นะคะ Kukku กดได้จากกาชานะ ถ้าใครยังไม่เคยดูไปดูในคลิปกดกาชากันได้เลย ที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้ตึ้งแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่เลยวันนี้เราจะมารีวิวในตัวนี้นะคะ พอดีว่าได้มาเป็น ultra ก็เลยรีวิวในระดับ ultra กันเลยละกันนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่า Dragon of Dojima Kiryu นั่นเอง เอ่อเขาเรียกว่าโดจิมะเนี่ยมันเหมือนกับแบบเป็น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 โซนอะเออเหมือนเป็นเขตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ Dragon of Dojima เนี่ยคือเนื่องจากว่า เขาเรียกกันเหมือนแบบนี่แหละเป็นสุดยอดแห่งโดจิมะนั่นเองประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ชื่อจริงๆมีชื่อว่าคิริวนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่เขามีสมญานามนี้นะ ก็เพราะว่าเขามีรอยสักมังกรอยู่ที่หลังนั่นเอง โอ้โห มีความเท่ มีความเท่จังเลยนะคะ <laughs> สำหรับโดจิมะคิริวเนี่ยอะตัวนี้นะคะ ก่อนที่จะมาเป็น ultra นะมีชื่อว่าคาซึมะคิริวนะคะ แล้วก็พอเป็น ultra ก็คือตัวนี้ Dragon of Dojima Kiryu นะคะ แล้วถ้าเป็น hyper ก็จะกลายเป็น Legendary Renegade คิริวนั่นเองนะ ก็จริงๆแล้วชื่อตัวคิริวในเกมเนี่ยมันจะคล้ายๆแบบนี้แหละ เออ มันแบบเหมือนมาจากโดจิมะอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มีความไฮโซนักเลงนักเลงนิดนึงนะ พระเอกตัวนี้เป็นพระเอกนะ เอาจริงๆนะคิริวนะ เป็นพระเอกนะคะ จริงๆแล้วตัวอื่นๆก็เหมือนจะเป็นพระเอกเหมือนกัน <laughs> บอกไม่ถูก คือจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเล่นได้หลายตัวนะคะ ในในเกมยากุซ่าซีโร่เนี่ยเล่นได้หลายตัวสามารถสลับกันเล่นได้นะคะ แต่ว่าตัวหลักเลยเนี่ยจะเป็นตัวคิริวนั่นเองก็เหมือนกับเป็นพระเอกนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะ เขาบอกกันว่าในแก๊งโคลาโบรอบนี้นะคะ คิริวเนี่ยเป็นตัวแทงที่โหดที่สุดแล้วนะ เพราะว่าเป็นตัวแทงธาตุไฟ แล้วก็ยังมีเลือดที่มโหฬารอลังการมากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าจะโหดแค่ไหนนะคะสำหรับคิริวเนี่ยเป็นสาย strength นะคะ เป็นสายถึกนั่นเอง แล้วก็ตอนนี้เนี่ยพลังเนี่ย ขึ้นอยู่กับตรงนี้ค่ะ เลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ จะเห็นได้ว่าเลือดตอนเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ ค่อนข้างเยอะมากๆ ตอนนี้คือไม่ได้ใส่ของอะไรเลยเลือดอยู่ที่สามล้านสี่อ่ะถ้าเทียบกับตัวแท้งตัวอื่นนะคะ อย่างมงเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามล้านเนาะ มงอยู่ที่สามล้าน เจสสิก้าเนี่ยอยู่ที่ล้านเจ็ดเท่านั้นอ่ะเอาตัวแท้งที่หลายๆคนชอบใช้นะคะ ตัวนี้ตัวพาลาดินมูนนะคะ อยู่ที่ล้านเจ็ด อ่าต้องไปดูซุดเนาะ ดูซุดดีกว่า แต่ว่าซุดพี่กูเนี่ยอัพ อัพไปแล้วอะเออ คือซุดเนี่ยอัพไปสองร้อยสี่สิบแล้วไง เดี๋ยวไปดูซุดกันนะ ซุดนะคะ ขอดูซุดหน่อย ซุด อ่ะ ซุดนะคะ ซุดก็จะเยอะนิดนึง <laughs> แต่นี่นี่นี่ต้องมาดูตรงนี้ค่ะ นี่เห็นซุดหรือเปล่า ซุดเนี่ยเลเวล สองร้อยสี่สิบ นะ แต่มีค่า เอช พี base เนี่ยอยู่ที่สามล้านสองเท่านั้นเอง สามล้านสองเท่านั้นเอง นั่นหมายความว่าซุดเนี่ยมีเลือดน่าจะน้อยกว่าคิริวเมื่อใส่ของถูกไหมเออ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีความโหดพอสมควร ตอนนี้ตัวที่ เลือดเยอะที่สุดของ Kukku นะคะ น่าจะเป็นตัวนี้นะคะ ก็คือในส่วนของซานกีฟนั่นเอง เพราะว่า Kukku เนี่ยจัดหนักนะคะ ใส่ของเพิ่มเลือดให้หมดเลยแบบนี้นะคะ <laughs> จัดหนักจัดเต็มนะคะ มีเลือดอยู่ เจ็ดสิบแปด ล้าน แต่ว่าคิริว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคิริวเนี่ยเลือดจะได้ขนาดไหนนะคะอันนอกจากเลือดแล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นตัวแทงแล้วแบบ เฮ้ย คือมีความโดดเด่นในตัวแทงนะก็คือ Attack Speed หรือว่าความเร็วในการโจมตีเนี่ยเป็นระดับ fast เลยทีเดียว ก็คือเป็นตัวที่แทงได้แต่ก็ไม่ได้โจมตีช้านะคะ คือโจมตีค่อนข้างไว แล้ว Move Speed ความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ไวมากๆด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเราเทียบกับตัวแท้งตัวอื่น มันจะคล้ายๆกับซุดนั่นเอง เพราะว่าซุดเนี่ย โจมตีเร็วนะคะ เคลื่อนที่เร็วมาก แต่ว่าสำหรับคิริวเนี่ยยังมี skill อื่นๆที่ค่อนข้างดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดู stat กันนะอ่าไม่ต้องพูดถึงสำหรับ เอช พี เลือดนะคะ เยอะมากนะ เริ่มต้นกันเยอะมากๆ แล้วก็ที่เด่นมากๆเลยนะคะ ก็คือมีในส่วนของพลังป้องกัน ไม่ว่าจะเป็นพลังป้องกันกายหรือป้องกันเวทก็มีค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ เป็นตัวยืนแถวหน้า นั่นเองนะ เพราะว่า ระยะในการยืนเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ เท่านั้นเอง สาย cri อ่ะไม่ได้มีสาย cri ใดๆนะคะ แต่ว่ามี hit rate นะคะ หรือว่าความแม่นอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการใช้ skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อัตราความแม่นในการโจมตี skill เนี่ยบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้าน skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ delay เก้า วินาทีเท่านั้นนะคะ ใช้แร่น้อยมากอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เท่านั้นเอง อืม มาดู skill กันดีกว่า skill นะคะมีชื่อว่า Tiger Drop นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าจะเป็น skill เหมือนแบบ Counter Attack เออ ก็เป็น skill โจมตีนั่นเองนะคะ โดยที่ skill นี้เนี่ยจะ cancel อมตะของคู่ต่อสู้ด้วยว้า cancel อมตะคู่ต่อสู้ด้วยนะคะ ทำให้ enemy knock back หรือว่ากระเด้งถอยหลังด้วย แล้วก็ยังเพิ่มพลังโจมตีถึง สามพันเปอร์เซ็นต์ เป็น area damage เลย โหดมากๆสำหรับ skill นี้นะ ส่วน skill ที่สองนะคะมีชื่อว่า Ultimate Heat Mode นะคะ อันนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นเอฟเฟกต์ให้กับเพื่อนในทีมด้วยก็คือเป็น buff เพื่อนในทีมด้วยนะคะ ก็จะมี เอช พี บวก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเพิ่มเลือดให้เพื่อนๆ และเราเอง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตี สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มความเร็วในการโจมตีค่ะ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็น buff ที่ค่อนข้างโหดร้ายพอสมควรนะ ส่วน ability นะคะ เป็น ability gas mask นะคะ ก็ ability นี้เอาไว้เล่นกับตัวที่มี skill poison หรือว่ามี skill พิษนั่นเอง ส่วน ability ตัวที่สองเนี่ยที่จะได้หลังจากทำเป็น hyper นะคะ ก็คือจะเป็น ability ที่เป็น เอ่อ เรียกว่า เป็นเจาะเกราะ นะ เป็นเจาะเกราะ ก็คือโจมตีโดยไม่สนใจค่า def หรือว่าไม่สนใจค่าป้องกันนั่นเอง เหมือนเป็นเจาะเกราะกับตัวที่เป็น strength เหมือนกันนะคะ ก็คือเป็น ตัวแท้งนั่นเอง ก็เหมือนเจาะเกราะแท้งเอาไว้ฆ่าตัวแท้งฝั่งตรงข้ามนั่นเอง เฮ้ย มีความดีงามมากๆสำหรับตัวนี้นะคะ คิริวนะ เดี๋ยวกูจะไปรีวิวให้ดูในส่วนของ ท่าที่อยู่ในฉากต่อสู้กันก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่เกียร์ไปนะ แล้วเราก็จะไปที่ main stage กันเลย นี่คิริวนะคะ ในฉากนะคะ ใช้แร่อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ก็ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ไม่ได้ถือว่าน้อยนะ ก็ถือว่าแบบอยู่กลางๆนะคะ ออกมาแล้วคิริว โอ้โห วิ่งเร็วมาก นี่ระเบิดพลังไปนะคะ โอ้โห ท่า เฮ้ย ท่าโหด ท่าเท่มาก อ่ะ การโจมตีธรรมดานะคะ เป็นการใช้ไม้เบสบอลนะคะ โจมตีนั่นเอง ดูเป็นนักเลงยากุซ่าสุดๆ นะ แล้วก็อันนี้คือท่าโจมตีนั่นเองนะ อีท่าแดงๆ อันนี้คือระเบิดพลัง อ่อ ระเบิดพลังให้เพื่อนนะคะ นี่เห็นไหมเพื่อนได้ buff ด้วยนะคะ อันนี้เป็นท่าที่สอง ส่วนอีท่าแดงๆเนี่ยน่าจะเป็น Tiger Drop นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูว่าระยะในการโจมตี skill ของนางเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เราไม่มีตัวอื่นอะมีตัวอื่นอยู่ข้างหลังนะ ดูซิว่าระยะ buff เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะอ่ะได้ buff นะระยะ buff ไกลเหมือนกันนะเนี่ย Kukku จะอยากรู้ว่า คือมันจะถึงแถวหลังหรือเปล่านะคะสำหรับ buff ตัวนี้นะ มาดูกันค่ะว่าคิริวเนี่ยจะสามารถ <laughs> สามารถทนได้หรือเปล่า เออ เลือด ยี่สิบแปด ล้านนะไม่เยอะมาก นี่ โอ้โห วิ่ง วิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วมากจ้า โอเค แล้วเราก็จะเอาตัวอื่นออกมานะคะ เพื่อที่จะดูว่า buff ของคิริวเนี่ยจะถึงประมาณไหนยังไงบ้างนะคะ นี่คือเน้นวิ่งเร็วมากๆ อาจจะไม่ได้ถึงมากเท่าไหร่นะตอนนี้ เพราะว่า นางใช้บ่อยมากเลยนะ skill อะ ใช้ skill บ่อยมากๆ แล้วก็อ่ะอย่างที่เห็นนะเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้คิริวใช้ skill นะ buff มันถึงไหนนะ ใช้ skill หน่อยลูกคิริวลูก อ่ะใช้ skill แหละ น่าจะถึงประมาณตรงเนี้ย น่าจะถึงแชมเปญ รู้สึกบราวจันทราจะไม่ถึงหรือเปล่า เหมือนจะไม่ถึงบราวจันทรานะ คือ skill มัน buff กันมั่วมากอะมีเยอะมากก็เลยแบบดูไม่ทันนะคะ โอ้ แล้วก็ คือเนื่องจากว่ามันวิ่งเร็วไง ก็เลยวิ่งมาเติมได้ค่อนข้างไวมากๆนะคะ ส่วนตัวแร่เนี่ย อยู่ที่พันนิดๆนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมาก แต่ถ้าลดได้มากกว่านี้ก็ดี สี่ร้อยสี่สิบสี่ เป็น stage สุดท้ายเลย เราจะมาดูว่าคิริวเนี่ย ไหวไหม จะไหวไหม จริงก็กูว่าเลือดมันอาจจะน้อยไปหน่อย แล้วก็หลบหลบ skill เนี่ยน้อยไปนะคะ รู้สึกเหมือนโดน skill บ่อยมากๆนะ น่าจะต้อง ปรับในเรื่องของการหลบ skill นิดหนึ่ง ทนทานอยู่ได้นะ เออ ยัง ยัง ยังทนทานอยู่ได้ ยังยืนหน้าอยู่ ยังยืนหน้าได้ แล้วนี่คือด่านที่สองร้อย เอ่อ สี่ร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ด่านสุดท้ายเลยนะคะ คิริว คิริวเป็นไง คิริวลูก ช่วยเราได้อยู่ คิริวตอนนี้ก็อยู่ด่านหน้าเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าการโจมตีของคิริวเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเป็นการโจมตีธรรมดานะ แต่ว่าพอใช้ skill เนี่ยมันจะเป็นการโจมตีที่โดนเป็นหมู่นั่นเอง ก็เลยทำให้แถวหลังเนี่ยโดนไปเหมือนกันนะคะ มันโดนกระเด้งอ่ะ มัน knockback อ่ะ enemy knockback นะคะ ตัวตัว ranger จะถอยหลังนะคะ เมื่อโดนการโจมตีของคิริวที่เป็น skill นั่นเองนะ โอ้โห ถึงก็ผ่านด่าน สี่ร้อยสี่สิบสี่ กันเลย โหดจริงๆ คิริว นางวิ่งเร็วไง นางวิ่งเร็ว ปึ๊บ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  โอ้โห เปกัสซัสออก skill ช้ามากเวอร์ <laughs> คิริววิ่งไปไม่ได้ช่วยอะไรเลย นางออก skill ช้า เออ แล้วคิริวก็ไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนั้นแล้วด้วยนะคะ เพราะว่ากูเปลี่ยนเกียร์ออกมานะคะ มีใช้ทีมเดียวอยู่ ทีมเดียวจะเป็นยังไงบ้าง เรามาลองดูกัน อุ๊ย ทีมนู้นเขามี อาคิยามะด้วย เกียร์ซะหน่อย ไปฮะ วิ่งไปแล้ว อู้ คิริววิ่งเร็วมากๆนะคะ คิริววิ่งเร็วมาก เหมือนจะพลิกกลับมาได้อ่ะ เหมือนเมื่อกี้เราเราแบบเหมือนเสียเปรียบอยู่แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ตอนนี้เหมือนพลิกกลับมาได้แล้ว งัว แต่ยังไม่ค่อยเห็นผลงานคิริวเท่าไหร่ เอาจริงๆนะ เออ ยังไม่ค่อยเห็นผลงานคิริวเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองไปดูกันอีกสักรอบแล้วกันเนาะ แล้วจัดไป มาดู มาดูกันค่ะว่า สำหรับคิริวนะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คือกูเนี่ยไปปรับเกียร์มา ตอนนี้คือเลือดนางน้อยลง แต่ว่าจะมีในส่วนของต้าน skill ที่เยอะขึ้น แล้วก็ จะมีในส่วนของแร่นะคะ ที่ใช้น้อยลงมากๆ โอ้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  วิ่งมาได้เรื่อยๆเลย วิ่งมาได้เรื่อยๆเลย นางใช้ skill แต่คือตอนนี้เรามีซันกีฟอยู่ ไง เออ เรามีซันกีฟอยู่นะคะ ในการที่ตัวที่เลือดเยอะมีซันกีฟอยู่นะ กลายเป็นตัวแท้งหลักไปซะแล้วนะคะ หรือว่า คิริวแบบนี้จะโอเค เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ Dragon of Dojima Kiryu นะ ก็คิดว่าเป็นตัวที่เป็นตัวแท้งที่ค่อนข้างดีมากๆนะคะ แล้วก็คิดว่าถ้าเป็น hyper น่าจะเจ๋งกว่านี้นะ เพราะว่าตัว hyper เนี่ยมี ability ที่เอาไว้เจาะเกราะตัวแท้งฝั่งตรงข้ามด้วยนะคะ แต่อย่าลืมว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็น hyper นะคะ ตัวค่า delay จะเยอะขึ้นมาทันทีเลยนะ มันจะเยอะขึ้นมาแบบแบบ สิบสาม อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะเยอะมากๆ แร่เนี่ยจะลดลงนะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าตอนนี้จะเล่นเป็นตัวไหน ถ้าสมมติว่าน้องๆมีกบที่จะบวกไปได้จน สองร้อยสี่สิบ เนี่ยก็คือว่าเป็น hyper ดีกว่าแน่นอนนะ ส่วนวันนี้เนี่ยกูก็หวังว่าทุกคนนะคะคงจะได้ตัวคิริวหรือว่าตัวใหม่ๆในโคลาโบมาใช้กันอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครได้คิริวมาแล้ว มีข้อแนะนำอะไรติชมอะไรนะคะ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย วันนี้กูลาไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย และอย่าลืมกด subscribe ติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจาก Kukku นะ วันนี้ลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Line Ranger ไปแล้วบ๊ายบายจ้า ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ปุ่มแดงๆด้านล่างด้วย กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่ Kukku นะ